วิดีโอไว้อ่ะ มาดู อ่า ทุเรียนพวงทองนะครับ อันนี้ก็หกภูชัดเจน นะครับ
หกภูเต็ม
ครับหกภูเต็มเลยนะครับ นี่ครับพวงทองของชุมพรนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะมีกิ่งพันธุ์ขายครับ ลุงก็จะเสียบไว้ให้ ครับ อ่ะเรามาถามคนกินนี่ มาคนกินนี่บอกว่าเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยหวานมันครับ
อร่อยหวานมัน
สุดยอดอะ
เออ เหมือนกันยาวไหม หรืออร่อยกว่าใช่ไหม
อร่อยกว่ามัน มันมันกว่าฮะ
มันกว่านะ มันกว่าก้านยาว
เนื้อแข็งอะไม่เละฮะ
เนื้อแข็งไม่เละเห็นป่ะคนรีวิว <laughs> มีคนรีวิวให้ดูนะ
<laughs> ชัดเจนครับชัดเจนฮะ
อย่ารีวิว อย่ารีวิวจากปากเราเนี่ย เดี๋ยวไม่ชัวร์ เอาเม็ดอาจจะโตนิดนึงนะฮะแต่ว่ารสชาติหวานมัน มันกว่าก้านยาว
มันมันเป็นทุเรียนโบราณ
อืมเป็นทุเรียนโบราณนะฮะ ครับ ลุงต้อยจะเป็นคนทำนะครับ ปีหน้าจะทำพันธุ์มา จำหน่ายให้พวกเรา ครับ
ดูลูกเนี่ยอืม
นี่ฮะ รูปทรงสวยครับ ลูกนี้เกือบสามโลครึ่งมั้ง
สามโลสี่สามโลครึ่ง
อืม มาสามโลครึ่งครับ ก็มีไม่ใช่น้อยนะครับ ลุงเนี่ยลงมาเนี่ย อืม เนี่ยครับ รูปทรงนะฮะ อันนี้จะเป็นทรงมาตรฐานของเขานะครับ เนี่ย
อืม
นี่ครับเนี่ย
เนี่ยส่ง
ทรงมาตรฐานเลยครับ ดีกว่าชะนีครับ รับประกันได้ เพราะหวานกว่า
เนี่ยมันสุกพอดีเลยเนี่ย
ครับสุกกำลังดี นะครับ อันนี้คือ ปีนี้เราตัดแบบโยนลงมานะ
เราตัดไม่ได้
ปีหน้าเราจะประณีตกันนี้
น่าคนตัดมันไม่เป็นแล้วอืม
ปีหน้าเราจะประณีตกันนี้ นะครับ แต่ว่าเป็นทุเรียนคุณภาพนะครับ ปีหน้าก็มาซื้อต้นพันธุ์กันได้ โอเคครับสวัสดีครับ